อ้ยก็เตาวมันจะไปพี่ติ๊กอ่ะดูดูไมเอั่ติดไม่ตามเลยอันพรอันพรขึ้นมาแล้วก็ เอใส่นี้วสีน้องของ่ายหน่อยมีมตั้งคนอทีนะคนหน่งที่ว่านุขึ้นได้ไหมคะอ้าวไม่แตกไม่แตกไปแล้วใครกดมาแกไม่เอา อะไรพี่ถุงไหนคนหนึ่งขาม a c k a ถุงนู่นดีร่วงเละเทะหมดแล้วน่ะดูน่ะน่าเสียดายเอามากับพี่ถุงอ่ะก็นั่นไงข้างหลังนั่นน่ะบังร่วงมาแล้วลูกเอาไว้ไหนดีวะ เอาไว้นี่ก่อนนะแต่ข้าวย่างย่างเดี๋ยวมันไปไล่ไก่เอาไว้นี่โอ้โหจะได้กินไม่ดีมาพอเดี๋ยวพี่ปีนให้ใส่ถุงเท้าทำไมน่ะใส่กระโปรงก็เลยไม่ปีนมาได้เนี่ย